Body, baby, show me. I want that body, baby, show me.
โอเคกราบสวัสดีคนดูทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Special Force กับปืน DISCO เอ เค เจ็ดสิบสี่ สี่สิบเจ็ด ว่ะ ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวก็ต้องไปเช็คอีกที วันนี้เราจะเล่นในโหมดซิงเกิลธรรมดานะครับ สามสิบ win เวลานี้เวลาห้าโมงเย็นอันนี้ผมจะอัดเช้าและไม่อัดตอนกลางคืนแล้วไอ้เหี้ยโคตรง่วงนอนเลย โอเคก็ ก็กดเขาด่ากูแหละ <laughs> กดตีแอคเหี้ยอะไรกันนะฮ่อโหห้องโหดด้วยใครวะไม่ธรรมดาที่ไหน โอเค เดี๋ยวตัดไปตอนที่เกมมันเริ่มนะครับ <laughs> ชอบบอกชอบบอกชอบหัวห้องวะยี่ให้ครัวเข้าไป ดีเกมไปกดก่อนงั้นมันเห็น <laughs> ทำไมเจอทำไมหลังๆผมเล่นจะมาเจอแต่คนโหดนั้นเลยวะ ยี่เล่นระเบิดด้วย อุ๊ยยิงวู้เลย จากกอดทองผมกลายเป็นกรอบพลาสติกเลย เฮ้ยมีคนอยู่ในโกอ่ะ เฮ้ย หัวแตกครับ ไม่เกือบยิงเขาไม่ได้เฮ้ย มันมาตอนที่ผมเผลอแล้วเลย เอาคืนในศาสตร์ที่มึงยิงกู ลองทางเถอะครับ โกครับโกนาง ไปที่นั่นมายิงผมละ นี่ไงผมว่าแล้วเสียงปืนมันมีกระบอกเดียว ฮ่อแม่ง เฮ้ย เขียวครับเขียวมี กดไป ออกมาไหนเพื่อน โอ้โห ตรงเมื่อกี้ผมก็ไม่ได้ โกดังมีอีกแล้ว โอ้มันปืนมันยิงแรงไงวะ ยิงผมวูบเลย ยิงโคตรแรงเลย จะบอกเลยผม เอ เค กูเล่นอย่างกากเลยเฮ้ยเอ้ย โหแม่มัน หมั่นไส้มันวะ มีไหนกันวะ โหล ฮัลโหลครับ โอ้โหสไลด์นี่หว่า โหที่หนึ่งมันไปไกลแล้ววะอ้าวอยู่กล่องแคบ โอ้มีคนคนยิงตูดมันอยู่ ไอ้เหี้ยนะคนเดิมนี่มันยิงผมลงโกดัง มันเดินมันวนปะวะไม่น่าจริง อุ๊ยอื้อหือปืนมันไม่เกาะกลุ่มให้เมื่อกี้ โอ้โหยิงไม่โดนอีกตายแล้วกูนั่งยิงไหมเนี่ย โอ้โหคอมมา ได้ยินเสียงอะไรแต่ เดี๋ยวเมื่อกี้ไม่ทันแล้วแต่ถ้าเราวิ่งไปอาจจะโดนยิงอยู่ดี ถามว่าทำไมไม่วิ่งหลังหลบหลังกล่องใช่ไหมก็ไม่ได้จริงๆเมื่อกี้นะถ้าวิ่งไปผมก็โดนยิงอยู่ดี โอ้ยใครยิงโอ้โหมันยิงโคตรแรงเลย หลับฝันดีนะเพื่อน ใช่ไหมครับสกอร์ไม่สนใจครับ แต่เล่นมาเพื่อรีวิวปืนเฉยๆครับว่ามันเป็นยังไง โอ้โหยิงเข้าเนื้อขนาดนี้ไม่ตายด้วย นี่ผมจัดตุยแม่งเลยสู้แม่งไม่ได้ตุยแล้วกันอุ้ย เคยยังไม่ติดตอนนี้เคยไม่ติด เฮ้ย เดี๋ยวสกัดดาวรุ่งอีกอุ้ย หลอยแม่งหน่อยเมื่อกี้เนี่ยมันไม่ตายให้ผม โอ้ย โอ้โหไหลหลังเขาเขาไหลหลังเราไม่เป็นไรครับบินบินไป ผมติดนิสัยนั่งยิง เอ เค อะ โอ้โหว่าไม่ตายผม โอ้ย มันก็ยังมายิงกูได้นะ โอ้เดือดอะโอ้โห หลับฝันดีนะเพื่อนเฮ้ย กูหลับฝันดีโอ้โหระเบิดไม่ตรงอีก แต่มันยิงผมตัวสะบัดเลย ไอ้สัตว์หนึ่ง แล้วไปคิวไปดิ เฮ้ยใครยิงวะ ตรงไหนอะ ตอนนี้หลอยชาวบ้านก่อนครับตอนนี้เลือดละน้อย เฮียเจอเฮียนั่นโอ้โห โอ้โหอยู่นี่นี่หว่าไม่โตเหมือนกันวะ ผมมายิงตอนผมสร้างอีก ผมตายหมดแล้วอะไม่เหลือให้ผมยิงเลย มึงไอสัตว์มึงไม่ใช่คนละตัวไอสัตว์ แต่แต่งตัวเหมือนกันอีก โอ้เป้าไม่ยิง damage ไม่ขึ้นครับก็เสร็จดีครับ โอ้สามสิบคิวไม่ทันครับไม่ทัน ผมตายหน้ากับมันอีกนะ ไอ้โหเมื่อกี้คิดว่ายิงมันได้แต่อ๋อแม่งโตเหมือนกันโถ ดีใจเลยหมั่นไส้มานานแล้ว โอเคเดี๋ยวไป คลิปไม่คลิปหน้าเกมหน้าครับเดี๋ยวดูว่าผมมีปืนอะไรบ้างผมต้องเช็คก่อนว่าจะทำไงดีเพราะรู้สึกว่าจะหมดคอนเทนต์แล้ว <laughs> ไม่ใช่ว่าหมดหรอกแต่ผมต้องดูแบบว่าผมจะเล่นอะไรต่ออาจจะเป็น Apex อาจจะเป็นอะไรอย่างอื่นก็ได้แต่ผมดูกูว่า Apex ผมมี มันมีใครเขาชอบดูหรอกใช่ปะล่ะ โอเคเจอกันครับบ๊ายบายบ๊ายบายผมพยายามหาปืนมาอัดเล่นหรือสร้างตัวใหม่แล้วก็มาไล่ฟันอื่นแล้วแต่ครับแล้วแต่คอนเทนต์เจอกันครับบ๊ายบายบ๊ายบาย